คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ ณ ตำบลท่ามะนาว อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น
สวัสดีนะครับคุณป้าน้าทุกท่านนะครับ ก็ เป็นเกียรตินะครับที่ได้มาวันนี้นะครับ คณะเราเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ดูแลชัยบาดาลอยู่น้องก็จะทำกิจกรรม อยู่เรื่อยๆนะครับมันมาสอนในเรื่องของการตีกลองในเรื่องของการรำวันนี้ก็จะเป็นการสอนก่อนพรุ่งนี้จะเป็นการแห่จริงครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดไปครับ ชิงชับชิงชับชิงชับ ไปครับไปแล้ว ไปครับแช่วับดีครับแช่วับ ได้จังหวะแล้ว เก่งหัวหน้าวง แต่ ระหว่างตีครับ จบแล้วครับ ตัวจริงของจากทีมงาน คนเดียวนั้นอาจจะไม่หลายเพลงครับ อยากได้เซิร์ฟ อยากได้ เพราะฉะนั้นรูปแบบเดี๋ยวรบกวนเป็นตั้งเป็นวงกลม ได้ครับนะครับก่อนลุกขึ้นก็ อ่าเริ่มได้ที่แล้วครับเดี๋ยวรับกองครับเดี๋ยวรับกองเดี๋ยวรับกอง ครับ
หนึ่ง สอง สาม
อ่ามีครับครับขั้นต่อนต่อไปเลยนะครับ
สี สองมือข้างล่างเฉยๆสาม
เสร็จแล้ว กองของผู้ช่วย
แปดโอเคคราวนี้สามแปด
ใช้แรงนานนะครับถ้าข้อสัมผัสเราจะมีความหมาย
หนึ่งหนึ่งสองสามซ้าย
อ่า โอ้ฟังแล้วกอง กองมีความพร้อมมาก
สองสามเปลี่ยน
เมื่อเห็นแล้วมันมีเสียงบ่อนเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะครับถึงด้วยหนัง ฟังไปครับฟังไปตีไป
สอง สามเจ็ด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเพิ่มเพิ่มเพิ่มหนึ่งเพิ่มเพิ่มเพิ่มสองเพิ่มเพิ่มเพิ่มสองปะเพิ่มเพิ่มบอมบอมบอมเพิ่มบอม บอมบอมเพิ่มบอม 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 บอมบอมเพิ่มบอมบอมบอมเพิ่มบอม บอมบอมเพิ่มบอม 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 บอมบอม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเปลี่ยนมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดส่งหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอีกชุดหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม
พนมมือไว้ครับแบบนี้พนมมือไว้